ฝนบ่ตกหญ้าท่วมข้าว สิเป็นคือปีกายนี่บ่ ปีกายก็ไปตกเทื่อเดียว เป็นว่าฮอดซุมื้อนี่ ก็ถือว่าส่ำฮอดซุมื้อนี่แหล้ว เพราะบ่ทันมีน้ำ นำท่งไฮ่ท่งนา มันจะตกพอหญ้าบ่ตาย แล้วเหตุการณ์เฮ็ดให้คนว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยง ดินฟ้าอากาศก็บ่เที่ยง สังขารร่างกายก็บ่เที่ยง คันบ่สวด คันบ่ว่าแน่ ขาดการเตือนใจตนเอง บางคู่บางคนสิบ่ได้ระลึกถึงความแก่ ความเจ็บ ความตาย นั่น ถ้าคันสติละเอียดแล้วก็แปลว่าได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ทุกเช้า คันผู้สวดยามมื้อแลงเนี่ย ทุกเช้าทุกเย็นนั่นน่ะ ธรรมของพระพุทธเจ้า บ่มีกาล บ่มีเวลา บ่มีสถานที่ แจ้งโล่อยู่ หรือดังก้องอยู่ทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน จักว่าธรรมของพระเจ้านั้นความจริง สิ่งใดเป็นความจริง สิ่งนั้นเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า จริงบ่ซั่นน่ะ ความตายของเรามันเที่ยงแล้ว ก็ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป มันเที่ยงแท้แน่นอน โรงพยาบาลใดแน่นหมด เป็นหยัง บ่อยากให้ป่วย บ่อยากให้แก่ หรือตัวสุดท้าย บ่อยากให้ตาย นั่น แต่ว่ารักษาได้ให้บ่หั่น หายบ่หั่น หายมาแล้วก็ยังอยู่คือตาย นั่น เป็นจั่งย้ำ นั่นน่ะ เสียงพระพุทธเจ้า บ่มีกาลอยู่บ่อนใด ก็เป็นจั่งซั้น เป็นความจริงอยู่จั่งซั้น นั่นแหละ บ่มีกาล บ่มีเวลา บ่มีสถานที่ สถานที่ใดก็จริงอยู่จั่งซั้น เสียงของพระพุทธเจ้า ธรรมของพระพุทธเจ้า เตือนมันก็แน่เรา เอาละ เช้านี่ก็ได้ อยู่พี้จนบ่เตือนอีก บางคู่บางคน ผมก็มาทำบุญใส่บาตร ทำบุญใส่บาตร หรือใส่บาตรแล้วก็บ่ได้ทำบุญ เพราะพระบ่บอก นะ บอกมันก็ว่ามาให้ บ่แม่นมาเอา มันมาเอา ผิดธรรม นั่นตามคำของพระพุทธเจ้าให้ทำเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวงให้ทำบุญ เข้าใจบ่คำเว้าของโยมวางได้ล่ะ ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญ เอาแต่ข้าวต้มขนมใส่บาตรพระก็ว่าทำบุญ ทำเป็นได้บุญทำบ่เป็นได้บาป นั่น เมื่อเช้าลูกหลานก็ใส่บาตร บ่ได้ห้อมกับปกเลย น่ะ ลูกหลานก็ขอโทษ <laughs> ขอก็เอาโทษเจ้าของตัวขอโทษเจ้าของเฮ็ดเอง บ่ให้โทษผู้ใดบ่ให้ผู้ใดเป็นหยังแต่เจ้าของเฮ็ดเองเจ้าของขอเอาเอง ขอโทษนั่นขอเอาได้เจ้าของเฮ็ดเอง <coughs> กวดแบนกวดหยังก็บ่ของ เก่าก็บ่เอาไว้ได้บัด นั่นมันจะดีที่สุดก็เทศบาทโลด ไม่อยากให้ของแข็งไปวัด ให้เป็นหยังล่ะให้ไปทำลายกิเลสพระ นั่น ไม่ได้มกได้ห่อดอก อยู่ออสเตรเลียอยู่อังกฤษ ตักใส่รถ คงได้ว่า ผสมประเสกับกุยกับข้าวก็จะสสัน อยู่ในท้องมันกุยมันข้าวบ่ซั่น ไปถือหนักถือหนาแต่ ใส่ท่อนใส่จานใส่ถ้วยใส่ถ้วยแล้วมีจานรองอีก ซ้อนกันใส่น้ำกันบ่ได้เด้ มันจะไปต้องกิเลส ช้อนใส่ของว่าข้าวแนวหนึ่งช้อนของหวานแนวหนึ่งพูนเห็นบ่ <laughs> และเป็นทิฏฐิเข้าไปรู้จักว่าทิฏฐิมานะ ยึดถือ พระพุทธเจ้าสอนรูปเสียงกลิ่นรส นั่น ปฏิสังกายโยนิโสวินดะปาตังท้องทุมือ บางวัดเป็นทองปฏิสังกายโยก่อนต้องมือสันเด้จัดของใส่บาตรแล้ว นะนั่งพิจารณาให้มันเบื่อหน่ายตะกอนไว้มันฉันบังคับกิเลส อดใจได้เป็นพระนั่น พอกิเลสตัวเก่าบัดไปนั่งกับตัวเก่า <coughs> ตอนนั่ง ขบฉันอยู่ไม่ทำลายกิเลส เวลาไปนั่งจริงๆไม่มีอะไร นั่นมันก็งอแงอีกพอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด นั่นแล้วเก็บบ่เก็บขี่ตัวไปแหละ แข้งขามจะเก็บเป็นทั้งไหน ไม่เห็นหรือในหีบอ่ะ ไปเยี่ยมศพอ่ะ มันเจ็บตรงไหนเรา แป๊บเดียวก็เข้ากองไฟ นั่นเข้าใจไหมคนเจ็บไม่ได้ว่า ผู้เก็บไม่ได้ว่าผู้ว่าไม่ได้เก็บ นั่นฟังเสียงพระเจ้าสิด่าลงไปที่ด่ากิเลส แข้งขามันจะเก็บเป็นอะไร มีแต่กิเลสอยู่ในหัวใจ นิดหน่อยเจ็บปวดนะ อันนี้ลึกเข้าไปแต่ตรงมอก็คือนี่แหละรถนี่แหละ รถนั่นรถนี่รถนั่นนี่เห็นบ่ล่ะ เอาไปมากก็ทำทานได้เป็นทำบาป ทำบุญได้เป็นทำบาป บอกญาติโยมของ ไม่ขัดมกขัดห่อตัวเมื่อก็ซื้อผลเด้ นั่น พอระวังเข้าไปก็เสียบมือปั๊บเป็นบาปบ่ นั่นเพราะฉะนั้นอยู่อังกฤษจึงให้ตักใส่พร้อมเลย บอกมาที่ไปจำพรรษาเห็นอยู่ละก็ไม่เห็นตายกลับขึ้นมาอยู่เด้ สิ่งที่ตาย กิเลส นั่นน่ะไปฆ่ากิเลสอยากว่าฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลส ทำยังไงทำได้หมดเดี๋ยวมันยุ่งเดี๋ยวเรื่องปากเรื่องท้องนี่ยุ่ง เราชอบยุ่ง ด่าลงไปเพราะฉะนั้นเรื่องข้าวน้ำโภชนาหารจึงผ่อนผ่อนผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่ยอม ในเทศกาลเข้าพรรษาเข่งเข้าไป เข่งเข้าไป เข่งเน้นตอนไหนตอนไหนก็เข่งเร่งด่ากิเลส อย่าให้ทำตามใจ หวงเอาไว้ขัดเอาไว้หวงเอาไว้ขัดเอาไว้ พวกอยู่ทางนอกกุฏิน้อยก็พอท่านแล้ว เฝ้าเล็ดเฝ้าทำมันสิได้ หลายมือเราเด้เนี่ยเขามันสามารถเมื่อไปเราเด้ผู้ตั้งใจว่าจะไปนั่ง ตลอดมือตลอดคืน ทั้งแอมดีๆหน้าต่างดีๆต้องเตือนตนเองว่าเราไม่ได้มานอน ปกปิด แดดลมและฝน ทำเอาไว้เพื่อปกปิดแดดลมและฝน ไม่ใช่มากั้นให้มันนอน นั่นเดี๋ยวเขาจะว่าทำหรูหรามานอนมาสร้างกุฏินอน ให้รีบด่ากิเลสเลย แต่เขาจะว่าเรามานั่งเข้าได้ที่ปิดประตูหน้าต่างดีๆเข้านั่ง โน่น ดวงอาทิตย์ตกจึงออกมา นั่งกันนั่นแหละขังไว้นั่นแหละ ให้มันทุกข์ ขังกายแล้วก็ขังใจ ขังกายไม่ให้ไปไหนขังใจไม่ให้ไปไหนให้อยู่ในบุญ ให้อยู่ในสวรรค์ ให้เห็นสวรรค์ดูสวรรค์อยู่นั่นเที่ยวเมืองสวรรค์อยู่นั่น นั่นเข้าใจไหมสวรรค์ในอกนรกในใจอย่าไปทำเล่นเยาะๆแยะๆอย่าไปหวังความสุขกับโลก กับประเทศชาติเขาจะมาบำรุงโน่นบำรุงนี่ ให้ความสุขอยู่ในธรรมสุขอะไรก็สู้สุขอยู่ในศีลในธรรมไม่ได้ สุขในโลกเป็นอามิสสุข สุขในศีลในธรรมของพระเจ้านิรามิสสุข ไม่ได้ซื้อตัวอะไรกิเลสหนีจากหัวใจ ให้พยายามให้มากๆประกันประมาทส่วนมากไปยุ่งในเรื่องอาหารกันนี่แหละ ไปดูเถอะวันนี้ ไปบ้านขอไม่รู้กี่เข่งนะ พร สัพโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภวะเตโต สัพ มาเตกันโต เน พุโต จตุวังภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโล โก เวนัส มาเตภวัตวันตารายโย สุเจ เท คายโยโก วิวันตนาเส เลสเนจังโว ทาปจาเจโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏขันติอายุอันโน สุขัง ภา รังระหังความการ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ